โดยกาับสบายดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเบอร์สูุสุคนกลับมาพบมาพบก,กับบอจิตคนะือเก้านพ่อพี่น้องก็คือทั้งมื่อนี้พี่น้องเลยทั้งบอจิตหน้าได้พาพ่อแม่พี่น้องออมาอยู่ที่เชิดไปจากไหนก็พ่อพี่น้องนะั่นนี่เนาะมาอยู่ที่ทางที่เขะเห็นเมืองนพะ่อพี่น้องอ มาล่างรถมาจีก็ได้แต่ก็คือทางตัวนี้บาจิน่ะล่างรถเลยดีกว่าแวเนาะทางบอตาเพิ่นกแกกำลังคุมขุมอยู่เนาะบอตาสวัสดีเด้อสวัสดีสวัสดีบอทั้สวัสดีเนาะสไม่หลงสวัสดีสวัสดีเนาะทวางไหมบ่ครับมีคนโทรมาทางบอตาเนาะ โอ้ยโอเซนสบายดีเป็นได้ยบอเซงามสบายดีเนาะงามงาเนาะหลดงามแบบนี้ต้องรลี้ยเลี้ยงเข่าเอ่าหลงามเปได้แยี่ยเข่าหนิเนาะโดยร่งคักร่างเนี้ยแท้บอเซนม่เหยียบขีดตรงได้เสอได้อนิเนาะโอ้เนาะอบอิตนึงเลกอม่รางนี่บ่เป็นใได้นั่นน่ะนเหนยวบอิตอนใส่กะเพรแล้วบังเอ อันนี้ต้องใช้น้ำยาเขาต้องเซียเงินถึงยาะผมาดูบยบ่สดคุณได้ยาตะโเนียเนียนียเดี๋ยวเมื่อวันจะ่สเนาะโบอเนียางร่างไข้างข้าวไปที่มใจพวกักก่อนบอันแบบว่าเคยบ่เียนเคยไปไทยแบบว่าอันเห็ดเงานเกี่ยวกับร่างรือเล่อ๋อโบ้เคยเบนาะบาเคยบ่ตอนนั้นเนาะอ่านี่บ้าตาได้ไปงานแบบว่าเป็นจ้างเขาเ

เพราะรกกับเป็นคนหักษาลถได้ดีเรเ่องเดษอเนาะง่อยน้ำกีจบหน่ันจะแห้งเงินอีแล้วเนี่ยชาหน้าเทปตาหันเทปตาเหอเนาะเดยเดพี่น้องกัคือเชียนั่นนี่แหละเนาะตอนนี้อยู่ทีนาเมืองชเนาะมเอาตาภาษเนาะแม่แม่นน่ะแ่บ่อู้ชื่อเคลื่อนนะนะแม่แม่เคืนเคลื่อนพี่น้องเลยยูทีกระดาษทงกุ้งเนาะ กะพูดดีว่าทั้งมื่อนี้กัทัร้างบาจิกกับล่างรถน้องพ่อพี่น้องกับล่างรถอ่าเป็นทีห่วยลาะได้ปีเงินหนึ่งต้อมาได้เนาะเลยโอ้ไปเข่าเนี่ยนี่แต่คือทั้งบาจิกน้องพ่อพี่น้องกับ่ได้เอาแม่กับสันเนาะอ่าเธอซาบาจิกกัสีสั้นๆนี่เด้อจะไดนจังไหนก็ต้องกะบปูสอยกับไฟน้ำอ่าได้ลายเนาะอ่าบาจิกกับล่างรถพี่น้องเลยมาเบื้องนั่นเดียวทร้างบาจิกแต่สีอ่าอันนี้นี่จะเป็นล่างล่างแบบนี้นะพี่น้องเด้อนี่เด้อ thì nó ok nó cả lăng hay là tụm thăng là nó nổ phi động đấy cả rút baji cải nó cái cào này nó còn là ngâm húi lui này này cả ผมฮอดปีแล้วเนาะลุยด no. ูงานน่ะนะครับพี่น้องแต่ว่าทางอ่าีทางอ่ทีมงานเฮาก็กําลังเนาะล้างไล้างาวเนาะทางําเพิ่นก็บ่ได้มีรถรพี่น้องอ่ามานํากันกับบิเนาะบ่ได้กันาโอ้ยไัได้เนาะโอ้เบิ่งเด้อระวังมุงปีกระวังมุงเปื้อนเด้อด่มาให้าปล่อยนี่งไปได้บ่โบ่บ่ต้องปล่อยเด้อบ่แม่นปล่อยบ่แซนเนาะบ่แซนนี่ก็ได้บ่ตลหลายเนาะบ่แซน้เเือบ่พี่น้องเอ้ย

มันผิดดอกมาจะหน่อยได,ด้ด,ดิัตา,าลองรถบัคพลอดห้วยบูมีชื่อไห้บ่ตา,าไม่เดาะบยากลองเลยเปียกแล้วพ่อตาเปลียกแล้วคือเปเขาตง่าจะดนแ้วแท้คือเขามัไแนตเลยโดยมัจิ่งไว้อีนีเนาะสองคนพี่น้องสองคนเนี่ยพี่น้องคนก็บาข้าาสองคนนั่งเยกันดิตาคนเดียวนาะมันยมเยอะลองรโอ้ทุก่องอคือเกโอ้โอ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  แัดออกมาขึ้นอ่นุ่นโคก่อนบ่ตาเหังไดเนาะแหงเลยเนาะแหงบ่โอ้ยงไมยเนาะตอนแคดตลวันนั้นจตืนนะอ่างมเสนได้สั่งโเสนไ้โมเสนได้สงคิดได้บ่มนี่ได้บ่กเจอโมล่างล่างเร้อยเลยบ่ล่างเียบร้อยแล้นอนเาโมเสนเท่าเดียวโอ้โ ครับอยู่โอ้ยเนาะมันหลายแเ้านี่เนาะากินนี่เนาะโดยกมื้อนี้กคือว่าเนาะบ่ตาบ่แนอด้ยบ่ได้บ่ได้แต่มันมอเดบ่ี่น้อแต่ผู้นีว่ามาแต่อนาบ่ตาบ่แนเนาะก็ได้นมาอ่าสิพากันเดินทางเมื่อด้ด้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางรถแลๆเนาะก็ได้นถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าอยู่ตามเครือนแม่นบ่เครือนๆเนาะแม่นเคือนพี่น้องเอ้ย ถ่ายน้ําล้นอยู่นี่น่ะอ่าอยู่ที่เมืองชนเนาะตอนนี้เนาะเออถ่ายน้ําล้นแม่นบ่ตาอ่าถ่ายแปลว่าน้ํา้นเนาะขาเจ้าแปลว่าไว้สําหรับเแม่นๆเฮาอยู่ยามแรเฮาอยู่เมืองชนแม่นบ่เดี๋ยวนี่แม่นมันจพอนั่นแหละเราถ่ายมาแม่นบ่พอนไเอาไปยนบ่่าทางเข้ามาเนาะออันนี้กบ่ได้กบ่แม่นินเฮาแน่เนาะกับหน้ากับหลังจังได๋ก็ต้องกราบขอโทษขอภัยหลายๆพี่น้องเ้อันนี้บ่แม่นว่าอยู่บนอันนี้เด้อทางพี่น้องเดว่าทางเพี่น้อง เน่า yeah, mm ้เนาะยงล่งได้มงชน่งก็ได้เนาะใ้าวาะย่าเล็กนี่พวกพวกขันเนาะพวาม้งขัก็ได้ลงก็ได้คารรเกงาถเกงั่งนักตี่ก็ได้ได้ป่อเเนาะเนาะมื่ก็ไดกาข้ากันมาล่างรถอยู่นี่พี่น้องเอ้ยกชิไรขพากันเมื่อเด้อพราาอ่านี่เด้ปตาระวังปตา อันนี้คือิรบสเนมาเบิงนี่อ๋บานเทมนๆๆนั่งใสงามเนาะได้เเบิงดูแสนเบิงนูนีเลยีเลยเล่นบจีด้ต้องเนาะออไ้ไม่ได้โอ้ใช่ใช่รูปคนบแสนใช่รูปคนนดเป็นหนึ่งหนึ่งละนึ่งจังซนึ่ง้อนึ โอเคโอเครอรอรอโอ้น้าพี่น้องก็่ถือว่างนะเด็กเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะเนาะพักสนามพ่พี่น้องก็ทั้งาเบจิกกับอุล้่มกับบริหลายของน้องพ่อพี่น้องเดี๋ยวกับสีได้ผ้ากันนานาพองตัวเจ้าคิปดด้วกับสีผ้ากันพอตัวเมื่องน้อพี่น้องกต่ตอนนี้กต่ทั้งน่าชาวบ้านเพิ่นกับกำลังมาหน้าพ่อพี่น้องเนาะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเนาะเด้อเด้อเด้อโอ้ ແມ່ນແມ່ນມັນໄປຢູ່ໃນເມືອ่ໃຊ້ກຸມອງບ້ານຊົນບໍ່ຊິດວແມແ່ນແມນແຕນ້ອນາบัดນີ້ກໍໄດ້ເນາະແປກັບນ້ອງນີ້ຈຸດທີ່ຊິເມືະບດະບາຍດນ เดิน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 กับบจิตกคือกันนะพี่น้องเด้อนอกจากต้องกราบอนาขอบุญขอบคุณพ si ่อแม่พ pues ี่น้องหลายหลายเด้อเนาะที่เขามาติดตามครับส้มได้กับให้กำลังใจทางบรจิตพี่น้องก็คือชิได้ภาคกันเมื่อน้อแต่หากว่าคลิปนี้พี่น้องเลยบ่โบสถ์ต้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งในหูดูในตาเนาะมันโบสถ์โบสถ์ต้องมันโบสถ์มากพาควรเนาะแต่สามารถที่เตือนได้ได้พี่น้องเด้อเนาะแต่กคลิปนี้กับแบบเพื่อคว่ำเมือนเทิงเนาะพี่น้องหรือว่า ให้บรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิงึงเนาะการไปกันมาของทีมงานเฮาพี่น้องเลยกะสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเห็นแบบนี้แหละกะตอนนั้นก็จะเป็นแบบนั้นนะเพราะพี่น้องอจะไปได้ขี้กันเนาะ,ะนั่อยนเนาะไปได้ขี้กันพี่น้องไปได้ไปได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวดยอ่ะสำหรับคลิปนี้นะเพราะพี่น้องบาจิก็ต,ต้องกราบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านสุขสุคนที่เข้ามาติดตามัชมแล้วก็ให้กระลังใจทางบาจิตเนาะ กษตรไทยทั้งบ่าวๆขึ้นมาก็น้ำบาจิกเกษตรได้ถ่ายบรรยากาศตอนนั้นนะนี่แหละพี่น้องใหตุผลพี่น้องเบิ่งเนาะอยู่ที่เคขื่อนเนาะบาแต่ก็อยู่ที่อ่างน้ำเน่พี่น้องโอ้บนนี้กเพ่นกษตรชนปัดส่วนปภิทานเนาะขึ้นมาขึ้นมาเด้อยังมาทั้งขึ้นมาบ่เกษตรไทยทั้งนานุ่มๆข้าขึ้นมาก่อนเนาะพี่พน้องมา,าสี่คนเด้อเนาะ มาสี่คนแต่ว่าทั้งน่ะมีรถสามคันพี่น้องทางบาะค้าเพลนกะอย่างเมื่ทันมีรถเนาะจะขึ้นมาเด้อเนาะจะคือสี่ในนี้แหละไอ้บาะค้าเพิ่นเป็นคนขับรถพี่น้องไงทางบอรจิตน่ะกะเป็นคนนั่งเนาะเปลี่ยนกันไปพี่น้องเวลาบ่เร็วอยากนอนบอรจิตก็เปลี่ยนกันเนาะมามามาขึ้นมาขึ้นมาอนั่งพี่น้องชั้นเนาะ มันอยู่นี่มันอยู่นี่โอเคด้วยด้วยด้วยฮะพี่น้องเอ้ยจะไปได้เราไม่คัดปัญญาน้องประคำแบบนี้เนาะด้วยด้วยมาแล้วน้ำชาบ้านห้าพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินเนาะขึ้นมาขึ้นมาด้ยพี่น้องโอเคเมื่อได้ไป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 โอเคโอเค เลยสบายสบายเด้อบ่สเสนเด้อเออสบายดีเอสบายดีสบายดีพ่งพี่น้องก็อ่าโอเคเนาะพ่อพี่น้องเดินทางมือก่อนเด้อเนาะขอมุกกับใจเน้อฮะท่านี่บัดจิตกับข่าวการคั้ว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ